สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับแต่งรถคอก EP ที่ 10 นะครับวันนี้เอาเจ้า Toyota vigo champ นะครับมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับถ้ารถคันไหนกลับมาบ้านผมก็จะเอามารีวิวเรื่อยๆนะฮะ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งค่อนข้างจะห่างหายไปนะครับโดยภารกิจนะครับ คันนี้เป็น vigo champ สีขาวเดิมจากโรงงานนะครับก็มีตกแต่งชุดบรรทุกเข้าไปนะครับเหมือนกับทุกคันนะฮะก็จะเป็นแม็กแล้วก็ชุดเพลาลอยทางด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมรอบๆรถก่อนนะครับว่า รถทุกคันของที่บ้านนะครับผมใช้เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ดูแลรักษามันขนาดไหนนะฮะ คันนี้เป็น 2.5 อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ สังเกตได้ว่าจะมีจมูกนะครับ ทางด้านล้อหน้าเนี่ยนะฮะผมก็ใช้สเปคล้อเป็น 18 นะครับกว้าง 9 นิ้วครึ่งนะครับลายก็ TE37 นะครับลายยอดนิยมนะฮะ ยางเป็นดูราเทอร์นะครับ235 40 18นะครับ ยางตัวนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับปี 20 เลยนะฮะ จะสังเกตว่าขอบล้อเนี่ยนะฮะจะมีลอกๆบ้างจริงๆอันนี้ไม่ได้เบียดนะครับ คือทางสีล้อเนี่ยเขาลอกเองนะครับผมค่อนข้างจะขับ รักษาแล้วดูแลนะฮะ ค่อนข้างจะเป็นห่วงขอบล้อ <laughs> ทางด้านในซุ้มล้อเนี่ยจะเห็นไหมครับว่ามันค่อนข้างจะสะอาดนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยตอนที่ ทำความสะอาดรถเนี่ยผมจะไม่ได้ล้างแค่ล้อกับแม็กนะครับ เราก็จะนะครับมีการล้างทางด้านในด้วยนะฮะเห็นไหมฮะข้างในที่ขาวๆนี่คือผม ล้างขัดนะครับ ส่วนใหญ่จะ ก็ขับหนึ่งเที่ยวก็ล้างนะฮะถ้ากลับมาบ้านนะครับก็จะล้างนะฮะ ค่อนข้างจะสะอาดเลยละฮะ คันนี้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับ ทางด้านหลังเนี่ยก็ใส่เป็นชุดเพลาลอยนะครับคันนี้เป็นแขน30นิ้วนะฮะ ก็ควบคู่มากับยาง XCD นะฮะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะฮะที่ไม่ได้ใช้ยาง XCD เนี่ยนะครับผม อยากจะถามนะครับว่ามีใครที่ใช้ยี่ห้ออื่นบ้างไหมนะครับและใช้ยี่ห้ออื่นแล้วเป็นยังไงนะครับมาคอมเมนต์มาติชมพูดคุยกันได้นะฮะ คัสซีก็เดิมๆครับผมจะไม่พ่นคัสซีนะครับผมจะปล่อยเดิมนะครับตั้งแต่ป้ายแดงมาเลยนะฮะก็จะเป็นแบบนี้ สีมันก็จะเดิมๆของเขาอะฮะ แล้วก็ผมก็จะเน้นแบบเหมือนแบบล้างเอานะฮะ รถส่วนใหญ่ที่บ้านก็ล้างเองครับแล้วก็ดูแลเองนะครับ รั้วนะครับคันนี้ผมใส่เป็น10ลูกครึ่งนะครับแซมเลดนะฮะ เลดก็คือผมไม่ได้ใส่เลดเต็มนะครับ แล้วก็สับท้ายก็เป็น เลดเช่นกันนะฮะ ทางด้านหลังก็ แหนบนะครับข้างละ10ตัวนะครับชุดล่างเนี่ยฮะ ชุดล่าง10นะครับแล้วก็ชุดบน คันนี้ชุดบน3ตัวใช่ไหมเอ่ย มองไม่เห็นเลยนะ2ตัวนะครับ แล้วก็เป็นโช้คไขว้แดงนะครับโช้คไขว้ผมก็ใช้แบบครอบเอานะฮะ ไม่ได้มีการออกติดใดๆทั้งสิ้นนะฮะครอบแล้วก็ยิงน็อตนะฮะ ค่อนข้างจะ ผมจะแต่งรถแบบ เรียบง่ายอะครับแต่ว่าเรียบร้อยนะฮะ ในส่วนของด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยผมมีการ โหลดลงไปนะครับข้างหน้าถ้าจะไม่ผิดนะครับคันนี้ประมาณ1นิ้วข้างหลังน่าจะประมาณ1นิ้วครึ่งนะครับ ก็ดูสมส่วนนะครับ แทนกล้องไหมฮะ จะดูสมส่วนดูลงตัวนะครับสำหรับผมนะผมว่าโอเคนะครับผมจะไม่ชอบเตี้ยมากนะ เพราะว่าการข้าม ผมจะมีปัญหาทางด้านการข้ามทางรถไฟแล้วก็ทาง บางทีการค่อมหลุมอะไรเงี้ยครับมันค่อนข้างจะอันตรายนะครับสำหรับผมนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆนะครับมีการคอมเมนต์ได้นะฮะขับแบบไหนโหลดประมาณเท่าไหร่นะครับกดสุดแค่ไหนนะฮะ มาผมพามาชมด้านในของตัว 2005 คันนี้กัน 2005 ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่ตอนนั้นที่ผมซื้อเนี่ยนะฮะ ผมซื้อมาเป็น 2.5 อินเตอร์คูลเลอร์นะครับคันนี้จะยังไม่เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ถ้ากระจกไฟฟ้าจะต้องเป็น VN Turbo นะฮะ เบาะนะครับเดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงนะครับไม่เคยมีการขาดใดๆทั้งสิ้นนะเบาะซ้ายไม่ค่อยมีคนนั่งอยู่แล้วครับ นะฮะ ก็เรียบร้อยสวยงามนะครับ แล้วก็ทางด้านในก็จะเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับ ครับคันนี้มันเป็นปี 2013 นะครับยังเป็นพวงมาลัย3ก้านอยู่นะฮะ โอเคครบหมดนะครับ ตัวนี้ เห็นของเพื่อนๆค่อนข้างจะ มี การแตกหักนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ใช้มันนะผมก็กลัวมันหักเหมือนกัน นะฮะ ทางด้านหลังก็นะครับเดิมๆนะครับครบๆ แต่ผมจะเน้นไปทั้ง ของความสะอาดนะฮะเห็นไหมฮะ จะเน้น ครับคันนี้ไม่100,000 โลนะครับ วิ่งก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยนะครับกลางๆนะฮะ แล้วผมก็เช็คศูนย์ด้วยนะครับคันนี้ ส่วนใหญ่รถที่บ้านจะเช็คศูนย์ครับถ้าเช็คไม่ทันจริงๆก็จะถ่ายมันเครื่องข้างนอกก่อนแล้วก็เอามาเข้าเช็คศูนย์ทีหลังนะฮะ รถก็ค่อนข้างจะใหม่นะครับ มาผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกัน จริงๆที่อยากจะรีวิวรถหลายๆคันเนี่ยนะครับเพราะว่า บางทีผมก็อยากจะ แบ่งปันนะครับ อยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆหลายๆท่านที่ใช้รถคอกอยู่เหมือนกันนะฮะ เข้ามาติชมนะครับเข้ามาแนะนำเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับว่าเพื่อนๆขับรุ่นไหนแล้วก็การขับการขี่เนี่ยเป็นยังไงนะฮะ คันนี้เป็นเครื่อง 2005 นะครับอินเตอร์คูลเลอร์นะครับมีจมูกนะครับแล้วก็ นอกจากทางด้านนอกทางด้านในรถแล้วเนี่ยผมก็จะเน้นความสะอาดของห้องเครื่องด้วยนะฮะ รถผมจะเดิมๆนะครับทุกคันนะฮะ แต่คันนี้อาจจะมีแผนเปลี่ยนเป็นรีโวเร็วๆนี้นะฮะถ้าเกิดว่า เพื่อนๆสนใจนะครับ ทักได้นะครับทักได้นะครับถ้าใครสนใจนะฮะรถเดิมๆทั้งคันนะครับฝาเดิมคือ ผมใช้รักษานะครับ ใช้ค่อนข้างจะรักษาเลยนะฮะรถ เห็นไหมครับพวกแต้มสีเนี่ยครับของโรงงานนะครับของตั้งแต่ป้ายแดงนะครับมันไม่เคยมีการซ่อมบำรุงแบบแกะอะไรคือถ่ายมันเครื่อง เกียร์เฟืองท้ายปกติอะครับ เพราะว่ารถมันยัง อยู่ในช่วง ที่ยังไม่ต้อง ทำอะไรอะฮะ รถผมก็ดูแลตามระยะทุกระยะนะฮะแล้วก็ขับดีมากนะครับ ขับก็ไม่ได้ไกลมากอะครับปี2013ขับแค่ 100,000 โลนะฮะ มันก็จะค่อนข้างจะเรียบร้อยสวยงามนะครับ เร็วๆนี้นะฮะผมจะเอา All New D-Max นะครับผมคาดว่าน่าจะเป็นไม่ถึง2อาทิตย์นะฮะจะมี All New D-Max นะครับกลับมาบ้านนะครับเป็นเครื่อง 3,000 นะครับ V ไม่ใช่ VN นะฮะ <laughs> เป็นตัว Blue Power นะครับ 3.0 Blue Power นะครับเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวนะครับคันนั้นเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ เพื่อนๆที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับหรือใช้เป็น Revo หรือเป็น Isuzu หรือเป็น Nissan Mitsu นะครับเข้ามาพูดคุยติชมเกี่ยวกับเรื่องเพลาลอยนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับผมอยากจะถามว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มีการใช้ยาง XCD นะครับหรือยางข้างหลังเนี่ยยางข้างหลังเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ย เข้ามาแนะนำติชมผมได้นะครับผมก็อยากรู้ว่าทำไมรถคอกถึงต้องใช้ XCD อย่างเดียวนะฮะค่อนข้างจะสงสัยเหมือนกันนะครับเพราะที่บ้านก็ใส่ XCD ครับคุณพ่อผมก็ใส่ XCD เหมือนกันนะ สำหรับวันนี้นะครับต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ และผมจะเอารถมารีวิวเร็วๆนี้นะครับอาจจะเปลี่ยนบ้างก็ได้นะครับหนึ่งคือแน่นอน Isuzu แน่นอนครับแต่อาจจะเป็นแบบมีรถทางการเกษตรด้วยนะฮะพอที่บ้านมีนะครับผมจะรีวิวการใช้งานนะครับแล้วก็แนะนำนะครับ ในเรื่องของสิ่งที่ผมรู้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ